กราบสวัสดีครับพบกับผม DOOM DREAM Channel นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาแกะกล่องจากสยามอินเตอร์คอมิกนะครับเป็นหนังสือที่ผมสั่งไปจากสยามอินเตอร์คอมิกในช่วงโปรโมชั่นที่ผ่านมานะครับ ที่ลดแหลกเหมือนแจกฟรีนะครับนี่คือเป็นกล่องนะกล่องใหญ่มากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในกล่องนี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง เป็นกล่องใหญ่มากเลยครับแล้วก็การส่งครั้งนี้ก็คือ กล่องมาในสภาพที่สวยเลยแต่ผมแอบแกะดูก่อนละ นี่นะครับเป็นด้านใน ซึ่งกล่องใหญ่มาก นี่ไงนี่คือหนังสือของเรานะครับ ทายให้เพื่อนๆคอมเมนต์เลยครับว่าทั้งหมดเนี่ยในราคากี่บาท นี่ก็จะเป็น รายชื่อหนังสือนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทายนะคอมเมนต์เลยว่าเนี่ยกล่องเนี่ยราคากี่บาทผมสั่งจากสยามอินเตอร์คอมิก เดี๋ยวก็เอาหนังสือออกก่อนแล้วกัน ก็แป๊บหนึ่งนะฮะ ข้างเดียว ย้ายหนังสือออกก่อน เดี๋ยวเราไปแกะดูอีกอัน อีกแพ็คหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่นะฮะ นี่แค่แพ็คแรกเดี๋ยวขอแกะก่อน หาอีกเรื่องหนึ่ง ผมจะแยกเป็นกองเป็นแต่ละเรื่องไว้แล้วกัน มี light novel ด้วยนะครับ เป็นโตเกียวกูลเดี๋ยวรีวิวดูให้อีกทีหนึ่ง แต่ก่อนอื่นขอจัดก่อน ส่วนใหญ่เป็นหนังสือจากโปรโมชั่นสยามอินเตอร์คอมิกนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกราคาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเอาออกมาก่อน นี่ของ แพ็คแรก แพ็คแรกที่เขาแพ็คให้มาก็จะมีเรื่องขวดสาวแก้วขุนศึกเจ้าปฐพีแล้วก็ นิยายของโตเกียวกุลนะครับ สำหรับในกล่องจะมีอยู่อีกห่อหนึ่งห่อใหญ่มาก เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมาก่อน
5 minutes later.
ก็อีกนี่นะครับอีกแพ็คหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวขอเรียงก่อน ขอเรียงกลับขึ้นชั้นก่อน
นะ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับก็อาจจะสั่นๆหน่อย อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
นี่ไง นี่ก็จะเป็นหนังสือทั้งหมดที่ผมสั่งมาครับจากสยามอินเตอร์คอมิก เพื่อนๆลองทายสิครับว่าทั้งหมดเนี่ยราคากี่บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ผมสั่งมา ก็จากใบเสร็จนะครับก็จะมีเรื่องแรกเลยเป็น ครัวสาวแก้วนะครับ เรื่องที่2เป็นขุนศึกเจ้าปัตภี เรื่องที่3เป็น ไบโอทินิตี้นะครับ โรคร้ายกลายพันธุ์มนุษย์ เรื่องต่อมาเรื่องที่4เป็นอลวนรักสลับขั้วนะครับ ทุกเรื่องที่ผมสั่งมามันก็จะมี โฟกัสหน่อย มันก็จะมีแต้มอยู่ที่สันนะครับ อีกเรื่องก็จะเป็น ไม่หล่อแต่เร้าใจนะครับ ไม่หล่อแต่เร้าใจโฟกัสสิ เขาไม่หล่อแต่เร้าใจ ถัดมามีนิยายอีก2เรื่องนะครับ ก็คือยอดนักปรุงโซมะ3เล่มเลย แล้วก็นิยายของโตเกียวกูล อีก3เล่ม รวมแล้วเป็นหนังสือทั้งหมดตามที่บอกในใบเสร็จ ไบโอทินิตี้14เล่ม ไบโอทินิตี้14เล่มจบนะครับ14เล่ม แล้วก็ไม่หล่อแต่เร้าใจ13เล่มกลายเป็น27 27 38 38 48 58มังงะที่สั่งมามีทั้งหมด58เล่มนะครับ รวมกับ light novel อีก6เล่มเป็น64เล่ม ทั้งหมดในกล่องใหญ่1ใบนี้นะครับ64เล่ม ผมซื้อ ครัวสาวแก้ว ครัวสาวแก้วเป็นแพ็คชุดครบจบ199บาท ครัวสาวแก้ว199บาทนะครับ ขุนศึกเจ้าปัตภี10เล่มจบ กระดาษบิกิลิสด้วยนะ ราคาแค่99บาท และก็ไบโอทินิตี้ ก็14เล่มจบนะครับ มีแต้มสันทุกเรื่องทุกเล่มเลย ราคา199บาท แล้วก็รัก อลวนรักสลับขั้ว ก็เป็นกระดาษกรีนลีด11เล่มจบในราคา199บาทเช่นกัน ส่วนนิยายโตเกียวกูล ก็แพ็คชุด3เล่มนะครับ ก็99บาทเหมือนกัน นิยายยอดนักปรุงโซมะ ก็3เล่ม ก็190ก็99บาทเหมือนกัน และไม่หล่อแต่เร้าใจ13เล่มจบนะครับ ก็ราคา99บาทเหมือนกัน รวมแล้วเป็นราคา 1,093 บาท แต่ เป็นหนังสือในโปรโมชั่นเมื่อสั่งครบ 700 บาทขึ้นไป มีส่วนลดเพิ่ม ให้ 100 บาทก็เหลือแค่ 993 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ในราคา 993 บาท เมื่อสั่งเกิน 700 บาทก็ส่งฟรี นี่นะครับ หนังสือที่เห็นทั้งหมดนี้ทั้งหมด 64 เล่มในราคาแค่ 993 บาท ก็สำหรับใครที่อยากซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ก็ผมก็มองว่าโอเคนะครับ คุ้มมากเอาไว้อ่านเพลินๆ เดี๋ยวเรามาดูสภาพหนังสือ ก็ดูที่โตเกียวกูลก่อน นะครับ นิยายโตเกียวกูลก็ออกมานานแล้วนะโตเกียวกูล ผมจำแทบไม่ค่อยได้แล้วว่าออกเท่าไหร่แต่สภาพที่ได้มาคือ นิยายยังใหม่เลยนะครับเนี่ยแทบจะใหม่มากเลย ยังอยู่ในซีลแค่มี แต้มสันแค่นั้นเอง ถัดมาเล่มที่2อีกเล่มหนึ่งก็ โอเคเหมือนกันเลย สภาพเหมือนใหม่ นี่นะครับ แต่อีกเล่มหนึ่งเก่าหน่อยมีฝุ่นเก่า กระดาษก็เหลืองนะครับ หรือว่าเป็นที่ซีลก็ไม่รู้นะแต่เนี่ยมัน อันนี้ไม่เก่าหน่อยก็ไม่เป็นไรในราคา 99 บาทได้นิยายมาอ่านก็ถือว่าคุ้มละ ถัดมาเป็นนิยายของยอดนักปรุงโซมะนะครับ เล่มนี้ก็ ใหม่เหมือนกัน กล้องผมไม่ค่อยโฟกัส นี่นะครับเล่ม นิยายเล่มที่2ของยอดนักปรุงโซมะสภาพก็ ใหม่ๆเลย ขาวกระดาษยังขาวอยู่นะครับ แต่ อันนี้ก็จะเหลืองหน่อย เล่มนี้เล่มที่3นิยายเล่มที่3ของโซมะก็จะ มีความเก่าๆเหลืองๆนิดนึง อาจจะเป็นที่ซีลด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวต้องรอแกะซีลอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นนิยายเล่มที่1อันนี้ก็อยู่ในซีลเหมือนใหม่เลย เหมือนเราซื้อมือหนึ่งซึ่งราคาปกมัน200กว่าบาท เฉลี่ย3เล่มเนี่ยเล่มละ200ก็600ละ แต่เอามาแพ็คขายในราคาแค่99 บาท99 บาทเองนะครับ คุ้มมากถูกมากด้วย เนี่ยยอดนักปรุงโซมะ ครัวแต่มันเทเอาลงก่อน ถัดมาเป็น ครัวสาวแก้ว ครัวสาวแก้วเนี่ยนะครับ ก็สภาพเหมือนใหม่เลยในซีลใหม่ในเรื่องนี้ก็ถือว่าใหม่เลย ใหม่ๆเลยนะฮะ นี่ไงแต่ในเรื่องสนุกไม่สนุกผมไม่รู้นะ ก็จะมีแต้มสัน ทุกเรื่องที่มีโปรโมชั่นลดครับจะมีแต้มสันหมดเลย ว่าไงเหมียว เหมียวมานะฮะ ถัดมาเป็นขุนศึกเจ้าปัตตภีเรื่องนี้ก็เก่าละผมก็ไม่รู้ว่าสนุกไหมแต่มัน 99 บาทแล้วก็ได้กระดาษเป็นกรีนลีดนะครับ ราคาปกมัน80 มีกี่เล่มอ่ะ ขุนศึกเจ้าปัตตภี10 เล่มนะครับ ถ้าซื้อราคาเต็มก็ 800 บาท แต่นี่แค่ 99 บาทนี่นะครับ ขุนศึกเจ้าปัตตภี สภาพก็โอเค ใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่นะครับ เนี่ยใหม่มาก แต่มันออกมานานแล้ว ผมไม่รู้ว่าสนุกไหม แต่เล่มที่ 1 ก็เหลืองนิดนึงไม่เป็นไร 99 บาทอะ แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มละถัดมา เรื่องถัดมาก็กระดาษเหลืองนิดนึง Bio Trinity นะครับ ของอาจารย์โอเกรด ลายเส้นสวยครับ ผมเห็นเรื่องนี้ลายเส้นสวยแต่บางคนก็บ่นว่ามันอ่านแล้วเข้าใจยาก แต่ผม เห็นลายเส้นมันสวยก็เลยลองจัดมาดู แล้วก็มันถูกนะครับ แค่ 199 บาท เห็นสยามอินเตอร์เอามาลดบ่อยมาก ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่อง อลวนรักสลับขั้วรักสลับขั้ว <laughs> เรื่องนี้ก็ใหม่เป็น Green Leaf นะครับ เรื่องนี้กระดาษเป็น Green Leaf ถือว่าคุ้มมากในราคาปกแค่ 90 บาท แต่เอามาแพ็คชุด 11 เล่มจบแค่ราคา 199 บาท นี่นะครับ มันก็จะมีเล่มที่มัน เบี้ยวนิดนึง แต่ เนี่ยเรื่องนี้ผมโชคดีหน่อยได้มาแบบเหมือนใหม่มากเลยเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมสันขอบมันยังขาวอยู่เลย ขอดูขอดึงเลย เนี่ย มันเป็น Green Leaf ที่มันถูกมากเลยนะ เห็นสยามอินเตอร์คอมิกก็เอามาโพสต์ขายอะโพสต์ในเว็บหลายครั้ง มันก็มีบางเรื่องบางเล่มที่มัน เบี้ยวนิดนึงก็ไม่เป็นไร แต่ล็อตเนี้ยผมถือว่าโชคดีมาก คือมันตรงมากเลย มันเหมือนแบบเขาเก็บมาดีเลยฮะ ก็มี ขอบตรงนี้นิดนึง ก็ไม่เป็นไร ถูกมาก ซื้อมาอ่าน แต่เนื้อเรื่องสนุกหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ มันก็มีแต้มสัน แต่เป็นกระดาษ Green Leaf กระดาษ Green Leaf ถือว่าเป็นกระดาษที่ดีที่สุดของมังงะ และเรื่องถัดมา ก็เป็น ไม่หล่อแต่เร้าใจ เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยอ่านนะครับ แต่ผมเห็นมานานแล้ว แต่เรื่องนี้มันออกมานานกระดาษก็จะเหลืองๆหน่อยแล้วกันก็เอาไว้อ่านสนุกๆขำๆนี่ฮะ ไม่หล่อแต่เร้าใจไม่รู้สนุกไหมแต่สยามอินเตอร์คอมิกเอา มาลดหนักมาก ลดเหลือแค่แพ็คชุด 13 เล่มจบแค่ 99 บาท เนี่ย 99 หมดเนี่ย 99 บาท คุ้มมากนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูครับหนังสือทั้งหมดที่ผมสั่งมาวันนี้ มันยังมีโปรโมชั่นอยู่นะถึงประมาณวันที่3 มกรานะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแค่ 993 บาท เหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญปีใหม่นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูที่เว็บสยามอินเตอร์คอมิกได้เลย เดี๋ยวผมก็เท่าที่ผมเช็คดูแล้วหนังสือได้ครบทุกเล่มนะครับ ทุกเรื่องครบหมดทุกเล่มเลย สภาพก็โอเคพอรับได้สำหรับราคา กล่องก็ใหญ่มากสำหรับการส่งครั้งนี้โอเคครับ เมื่อก่อนของผมสั่งเป็นโอตาคุปั่นสถานโลก กล่องมาแบบ กล่องแบบ ยับมากแหละ กล่องแบบบุบบูบี้เยอะเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดู มีคลิปของเมื่อก่อนที่แกะของโอตาคุปั่นสถานโลกแบบกล่องอะผมรับไม่ได้ผมโอ้หนังสือผมก็เบี้ยวเยอะมากแต่ก็ราคามันถูกเหมือนกัน นี่นะฮะเดี๋ยวขอตัวไปอ่านก่อน ก็ใครชอบก็ขอฝากกด like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าใครทายถูกไหมว่าผมทั้งหมดเนี่ยกี่บาทก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ